สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ มิสเตอร์ Hunter จอมพรานพาทัวร์ ใน อี พี ที่ สิบเก้า นะครับ กับ Spirit of Amazon วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก แล้วนะครับ ที่เราติดอยู่ในป่า Amazon นะครับ หลังจากที่เรา เริ่มทำภารกิจการค้นหาแผ่นหินในตำนานนะครับ คือผมจะบอกไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ คือภารกิจของเราเนี่ยที่สำคัญเนี่ยก็คือการหาหินในตำนานให้มันครบนะ เราถึงจะสามารถเปิด quest ต่างๆได้นะครับ ซึ่ง ใน quest ต่างๆนั้นมันก็จะอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย เนี่ย ตรง achievement เนี่ยนะ คือถ้าเกิดเรา เปิดหินไม่ครบเนี่ย มันก็จะไม่ออกมา อย่างเช่นเนี่ยปีศาจขาวอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่มี quest มานะครับ ซึ่งในแผนที่หนึ่งอ่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น หินรูปรูปทรงแบบเนี้ยนะ หนึ่ง แล้วก็ อันนี้นะครับ แล้วก็อันไหนอ่ะ อันนี้นะ สามอย่างนะครับ ซึ่งเราก็เหลืออีกไม่ไม่กี่ชิ้นแหละนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะจะมี quest ใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วว่าให้เรา เขาก็จะบอกว่าให้เราทำอะไรนะครับ หลังจากนั้นเราทำเสร็จแล้วเราก็จะได้ความเชื่อใจของหมู่บ้านนะครับ เมื่อเราได้ความเชื่อใจของหมู่บ้าน เดี๋ยวมันก็จะมี quest ต่ออีกว่า เอ๊ะ แต่ละหมู่บ้านคุณต้องทำความเชื่อใจให้ได้ แล้วคุณก็จะต้องทำ quest พิเศษ เพื่อที่จะเปิดไปยัง map นะครับ ต่างๆ ซึ่งมันไม่ได้มีแค่ map นี้นะ map นี้เป็นแค่ map ที่หนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวแผนของวันนี้ เดี๋ยวดูก่อนเนาะ เรานอนอยู่นะครับ บริเวณ ช่องเขา อ่า อะไรนะ สี่สิบสี่ สามสิบเจ็ด นะครับ ก็คือตรงนี้นะ สี่สิบสี่ สามสิบเจ็ด นะครับ ถ้าเกิดท่านสังเกตเห็นแผนที่นะ หรือท่านมี อ่า ทักษะในการอ่านแผนที่ก็จะเห็นว่าเนี่ย มันมีเส้นที่ตัดลงไปเห็นไหม ไปถึงสุดขอบทะเล เอ่อ ไปถึงสุดขอบแม่น้ำนะครับ เนี่ย ก็มันคือความหมายของมันคือไม่น่าจะไปได้นะ เราอาจจะต้องอาศัยถ้ำเนี้ย หรือช่องเขาวงกตที่เราผ่านมาเนี่ย ทะลุไปนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิด อ่า เขาให้เราไปเราก็คงจะต้องไปทางนี้เนาะ เนี่ย ทะลุไป อ่า ด้านนี้นะ อ่า นะครับ เกมนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบวิชาลูกเสือหน่อยนะ นะ ก็ถ้าเกิดใครที่พอมีทักษะในการ อ่า ดูแผนที่หรือก็ดูเข็มทิศเนี่ยก็จะได้ประโยชน์นะครับ สำหรับนักเรียน อ่า ชั้นมัธยมต้นนะ สมัยก่อนที่เราเดิน เดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็จะ มีวิชาการดูเข็มทิศนะครับ ดูแผนที่อยู่ ผมก็ชอบนะ เพื่อนๆชอบ อ่า วิชาอะไรบ้างครับ สมัยเรียนนะ แต่ผมชอบวิชาลูกเสือนะครับ ผมคิดว่าวิชาลูกเสือเนี่ยมันเป็นอะไรที่ สนุกนะครับ ก็ ก็เลยชอบเกมแนวนี้นะฮะ รู้สึกว่าเขาจะให้เราเดินลงไปนะ นี่ไป ไปครับ อืม ระหว่างนี้ทุกท่านก็ต้องดูพื้นที่ด้วยนะครับว่ามีสัตว์มีพิษอะไรหรือเปล่านะครับ หู ตา จมูกนะครับ จมูกคงไม่ได้นะ เพราะเกมนี้คงไม่มีกลิ่นออกมานะ มันก็ต้องมีประสาทสัมผัสที่ไวนะครับ เพื่ออันตราย เพื่อหลบอันตรายที่มันจะเกิดขึ้นกับเราเนาะ โอเค รู้สึกว่าผมจะเจอชาวป่าบาดเจ็บบริเวณตรงนั้นนะครับ โอ้ เราเจอพี่หัวแดงอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ สี่สิบหก สามสิบหก นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราช่วยเขาก่อนดีกว่าเนาะ อืม เอาอะไรดีพี่ แผลนี้ได้ไหมอ่ะได้ อ่ะ เอาแผลนี้ไปก่อนแล้วกัน ครับ โอ้ แล้วได้ความเชื่อใจ สามสิบ เลยนะครับเนี่ย รู้สึกว่าทางนี้จะเป็นทาง อ่า เป็นปากถ้ำนะครับ อ่ะ นี่ฮะ เราเจอแล้ว ปากถ้ำอยู่ตรงนี้เนาะ โอ้ ลึก ลึกพอสมควรนะเนี่ย ที่เรามาเนี่ยฮะ อืม แต่ก่อนหน้านี้ผมเห็นแม่น้ำอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมขอ อุ้ย โอ้ โอ้ อันตรายครับ โอ้โห โอ้ เจอ โอ้ นี่นะครับ อือหือ เราต้องรีบรักษาบาดแผลนะครับ ไม่งั้นเราอันตรายนะครับ นี่เห็นไหม โอ้โห แผลฉกรรจ์ แล้วก็ยาที่ดีที่สุดก็คือน้ำผึ้งนะครับ นี่ โอ้โห มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงนะครับ เออ ไอ้จระเข้คาแมนเนี่ย ผ่านมาเป็น สองสาม ปี มันก็ยังไม่ยอมแก้กราฟิกนะ เสียดายนะ แหม น่าจะทำกราฟิกให้มันดีกว่านี้นิดนึงนะ อันนี้อยากจะติงไปยังผู้ทำเกมนะครับ ว่า เอ ทำให้มันอีกนิดเดียวนะ อีกนิดนึง ถ้าเกิดทำให้มันเนียนอีกนิดนึงผมว่า work เลย โอเค อ่ะ ทิ้งกระดูกมันไว้นะครับ ที่เหลืออาหารก็เก็บเก็บไว้นะ โอ้โห กินได้ไหม อันไหนที่กินได้ได้บ้าง โอ้ ท้องเสียไปหนึ่งละ อ่า เดี๋ยวนะ กิน กินไปเลยครับ ท้องเสียสอง อ๋อ เรา เราตัวเราเปื้อนนะเนาะ เดี๋ยวผมไปอาบน้ำตรงนู้นดีกว่านะ เดี๋ยวขอทิ้งก่อน ห้าสิบสาม สามขีดใช่ไหม ทิ้ง ทิ้งเศษไม้ไปก่อน อ่า ทิ้งไป อ่ะ พอวิ่งได้นะครับ โอ้ ไปล้างตัวก่อนนะ โอ้ อันตรายนะครับ เจองูอีก โอ้โห คือไอ้จระเข้เนี่ยมันมาแบบไม่ซุ้มไม่เสียงเลยนะ เออ เฮ้ย อันนี้มีทางไปไหนเนี่ย น้ำลึกด้วยนะครับเนี่ย อืม แล้วก็ไม่รู้นะไปไหนนะ อืม อันนี้ก็น่าจะสุดทางละ โอเค โอ้มาทางนี้นะครับเนี่ยว่ายน้ำมา ขอกินน้ำก่อนแล้วกันนะครับอืม ไม่ปลอดภัยแต่มันน้ำสีสวยนะ
Disgusting. Ugh.
ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์โอเค เราเจอถ้ำบริเวณที่เป็น มาจากแหล่งน้ำนี้นะครับเราเจอถ้ำเดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจหน่อยนะ นี่เห็นไหม มีถ้ำอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยแหล่งน้ำเมื่อกี้ โอ้นี่ก็เป็นทางไปอีกทางโอ้เราเจอเหมือนกับว่ามันเป็น หินศิลานี่อีกแล้วนะครับ โอเคนะตำแหน่งแห่งนี้เนาะสามสิบหก นี่
Story
นี่ครับ
that I'm an evil spirit.
สามสิบหกเอ่อสี่สิบหก สามสิบเจ็ดจุดห้านะครับไป โอเคครับถ้ำนี้น่าจะเป็นถ้ำขนาดเล็กอะครับนี่ เราก็อยู่ตรงนี้ละอ๋อเราเจอหินตรงนี้พอดีเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ถ้ำใหญ่ถ้ำเดิมเมื่อกี้เนาะ ไป ว่ายน้ำไปก็ได้นะครับนี่ แม่จระเข้ตัวเมื่อกี้มันดุมากเลยนะ กัดซะรุนแรงเชียว ตรงนี้รู้สึกว่าเหมาะสำหรับการสร้างบ้านมากเลยนะมีทั้งอาหารมีทั้งน้ำเนี่ย เออที่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นทำเลทองนะถ้าเกิด อยากจะ ทำบ้านอะไรอย่างเงี้ย ระหว่างนี้ผมขอยืมใบตองสักใบกันไปทำเกราะนะครับ นี่นะครับเกราะเราไม่มีนะเราก็ควรที่จะทำนะผมให้ความสำคัญกับเกราะมากเลยนะครับ โอเค นะเรียบร้อยนะครับ ก็ค่อนข้าง perfect นะครับ โอเคครับหลังจากที่เราจัดการธุระส่วนตัวเรียบร้อยเราจะเดินเข้าไปสำรวจบริเวณถ้ำด้านนี้นะครับไปครับ เออ อืม นะครับไปไปกัน โอ้ รู้สึกว่าเราจะเจอโจทย์แล้วล่ะครับเนี่ยตอนนี้ มาสวัสดีครับพี่ เคลียร์เลย เก็บคนที่เป็นธนูไว้ครับเพราะว่าเราจะต้องใช้ประโยชน์จากเขาขอลูกธนูหน่อย นี่หนึ่งคนมา มาอีกมาอีก มาเลย มาเข้ามา โอเคนะสองเม็ดละมายิงอีกยิงอีก อืมสามเม็ดนะครับสามเม็ดสามเม็ดนะ นี่เวลาหลบธนูพยายามหากำบังที่มันเก็บธนูได้นะครับ ถ้ายิง ถ้าอยู่เป็นป่าเป็นที่โล่งแล้วมันหายากนะธนูเวลาเราที่จะเก็บ นี่ขออีกสักหน่อยนะขออีกสักหน่อยนะไม่ค่อยมีในช่วงนี้ อ่าเนี่ยน่าจะติดที่ที่บ้านนั่นแหละมา มาอีก อืม อ่าบ่นละมันเริ่มบ่นละมันเริ่มบ่นละเอ้ยธนูหมดเว้ย <laughs> เริ่มบ่นว่าไอ้หมอนี่มายิงสักที หนึ่งทีอ่ะ มันน่าจะตายแล้วมั้งครับเนี่ย อ๋อมันคงยิงติดตรงนั้นไปแล้วแหละเออ นี่เห็นไหมเพียบเลย <laughs> เออดีไม่ต้องสร้างนะครับ เนี่ยต้องเสียเวลาเลยนะครับธนูชนเผ่านี่เป็นอะไรที่แบบ วิเศษมากเลยนะครับ มีความรุนแรงนะครับ เทียบเท่าธนูหัวเหล็กเลย นี่ระหว่างนี้เราก็เก็บเก็บอ่าไอ้ ลูกธนูเขานะครับนี่ของลูก นี่นี่รู้สึกว่าจะเป็นลูกธนูเรามั้งเล่นหัวเขาซะ ไม่ปราณีเขาเลยนะครับโอ้นี่เจอเนื้อย่างอ๋อเยี่ยมเลยเรา เอาเนื้อจระเข้มา เนี่ยครับเราก็เอา ตรงนี้เป็นประโยชน์นะครับในการที่จะย่างเนื้ออ่า ตากเนื้อจระเข้ไว้เลยนะนี่ นี่เราไว้กินนะครับใน โอกาสถัดไปนะครับถ้าเรากลับมา นี่นะครับนี่ครับ นี่เราก็เปลี่ยนธนูซะนะนี่ห้าสิบสองใช่ไหมอ่าเอาธนูที่มันดีหน่อย เก็บเชือกเพราะเชือกเราไม่ค่อยมีแล้วนะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่ะโอเคนะครับ ตำแหน่งที่ผมเจอคนป่านี่ก็คือตำแหน่งสี่สิบเจ็ด สามสิบเจ็ดนะครับ ก็จะน่าจะเป็น สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดกับสามสิบเจ็ดน่าจะอยู่โซนนี้แหละเนาะโซนนี้แหละแต่เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะ ยังไม่ได้สำรวจโซนนี้เลยนะผมจะขึ้นไปสำรวจด้านนี้ดีกว่านะ ดังนั้นซอยเนี้ยผมจะไม่ไปนะซอยที่เป็นซอยเนี้ยผมจะตั้งไว้ก่อน นะครับ อืม นี่ mark เอาไว้ก่อนยังไม่ไป mark เอาไว้หนึ่ง สองนะยังไม่ไปเดี๋ยวเราจะไปทางนี้ก่อนนะครับไป นี่ก็เป็นทางที่ลงมาเนาะเป็นทางลัดอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยเป็นทางลัด จากตรงกลางนี้นะโอเคป่ะ จะไปทางนี้ครับโอ้ เจออีกแล้วต้องระวังนะครับ ผมเห็น ตะเข็บ หินผานะครับมาทางนี้นะ ผมก็จะออกไปด้านนอกนะ มา ปึ๊บแน่ เห็นไหม เจอละนี่ ทางนี้อีกทางหนึ่งนี่ อ่ะป่ะไปครับป่ะ อืมนี่ก็เป็นป่าไผ่เนาะ ป่ะ เมื่อกี้เรามาจากทางนี้นะ มาร์กเลยอ่ะ เดี๋ยวจะหลงอ่ะอันนี้ออกไปด้านนอกนะครับที่เรามา นั่นเป็นป่าไผ่ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นทางอ้อมมาจากป่าไผ่นะครับเนี่ย มีงูด้วย ไม่ควรจะปล่อยทิ้งไว้นะครับงู อันตราย เฮ้ย เฮ้ยเห็นอะไรไหม ไอเสือมามามาแกขย่ำมันเลย มา นี่มามาเข้ามาสิเข้ามาสิ อุ้ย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 อืมอุ้ยเกือบ อืมอันตรายรอบด้านเลยป่านี้อันตรายมากเลยเนี่ย ว้า เราได้ไอเสือร้ายนะครับ แกต้องเสร็จฉัน นี่เป็นไง เสือนะครับได้เขี้ยวมันด้วยนี่ได้สองอันแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นป่าไผ่นะด้านล่างนี่เป็นป่าไผ่ที่ออกมาเมื่อกี้ไงนะ มันน่าจะขึ้นมาด้านนี้ได้นะครับ ป่ะไปต่อครับตอนนี้ก็เย็นแล้ว เบาะแสตรงนี้มีอะไรไหม นอกจากจะเจอไอ้งู อืม เก็บใบดอกลิลลี่ซะหน่อยนะครับ ของดีนะครับ ป่ะ โอ้ เราเจอสาวผู้เคราะห์ร้ายนะครับ เธอถูกแขวนเอาไว้บริเวณตรงนี้นะครับ อื้อหือ ช่างเป็นภาพที่หดหู่เหลือเกิน ผมทำใจไม่ค่อยได้นะครับ เวลาเห็นผู้หญิงถูกทำร้ายนะครับเนี่ย โอเค ผมจะพาเธอลงมาดีกว่านะ เสียดายที่ผมไม่รู้ว่าเธอเป็นใครนะครับ เพราะเธอไม่ได้บอกไว้ว่าเธอชื่ออะไร แต่เดี๋ยวผมจะทำพิธีกรรมให้เธอแล้วกัน ว้าว มีหัวมันอยู่ตรงนี้ด้วย นี่เราก็จะเจอหัวเผือกนะครับเนี่ย หัวเผือกมีไหม เออ ไม่มีแฮะ เอ่อ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะช่วยเขาทำฌาปนกิจตรงนี้แล้วกันนะ และอาจจะต้องสร้างเต็นท์กันเลยแหละ เพราะว่านี่ก็ปาเอาเป็นเวลาจะ สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะครับ เริ่มเลยแล้วกันนะครับ เอาละครับ ระหว่างนี้ผมก็จัดการเตรียม ศพของเธอเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เตรียมที่พักนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการจุดไฟนะครับ เพื่อที่จะสวดส่งดวงวิญญาณของเธอไปสู่สุคตินะครับ โอ้โห ตอนนี้ตัวผมก็เลอะมากนะ ไม่สามารถหยิบอะไรกินได้เลยนะ
Anake Kwakara Nama.
ฝนก็ไม่ยอมตกมานะครับ เดี๋ยวผมจะทำฟืนนะ เนี่ย คบเพลิงซะหน่อยนะครับ แล้วก็ทำการจิ้มเพลิงนะ เนี่ย ใช้ ใช้อาศัยไฟตรงนี้นะ ไป เอ่อ ติด ติดที่บริเวณไฟของผมนะครับ เนี่ย ที่อยู่ตรงเนี้ย กองไฟที่ผมเตรียมเอาไว้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยเห็นไหม เนี่ย มาโอ้ เจอไอ้นี่เลยเห็นไหมเนี่ย แมงป่องนะฮะ อ่ะ เราก็จะมีไฟสำหรับการย่างเนื้อเราละนะครับ อืม ผมเห็นทางถ้ำไปตรงนี้อีกนิดนึง เดี๋ยวผมขอเดินไปดูอีกสักหน่อยนะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ รู้สึกว่ามันจะมีทางไปนี่นิดหนึ่ง โอ้ แมงมุม แมงมุม นี่เก็บก่อนนะแมงมุมนะระวังนะเนี่ย โอ้ ว้าว เยี่ยมเลยครับ โอ้โห เราเจอนี่ครับสุดถ้ำตรงนี้พอดีเลยเราเจอ อ่าสัญลักษณ์ แผ่นหินในตำนานนะครับเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเป็นแผ่นหินสุดท้ายด้วยนะครับเนี่ย ว้าวนี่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 เป็นอันสุดท้ายด้วยนะเนี่ย เนี่ยหินตำนานอันนี้เห็นไหมนี่ เราเปิดได้แล้วโอเค
It's a warning.
เนี่ยเป็นคำเตือนไม่ให้เข้าไปใน
Where you can walk on water?
ที่เดินบนน้ำได้ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเรามีหัวข้อใหม่เกิดขึ้นแล้วนะครับเนี่ย นี่นะนี่คืออะไรอ่ะ เขียนอะไรก็ไม่รู้เนาะมันน่าจะเป็นต้องเป็นภาษาแบบอังกฤษนะครับเนี่ย ตำนานเพื่อล่าสัตว์ร้ายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ไปทำ quest ต่อได้นะครับเยี่ยมเลยนะครับตำแหน่งนี้ ไปดูหน่อยสิ นี่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ย เออดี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 โชคดีนะครับ อืม อ่ะระหว่างนี้เนื้อเราก็สุกแล้ว อืม นู่นก็มีไฟนี่ก็มีไฟอ่ะอันนี้นี่ทิ้งไปเลยแล้วกันเราไม่ได้ใช้ละ โยนไปนู่นอ่ะให้มันให้มันมีกองไฟอยู่ตรงนู้น ครับ โอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็อาจจะลาท่านผู้ชมไปด้วย บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับหน้าถ้ำตำแหน่ง ที่อยู่ทางทิศตะวันตกของแผนที่ครับที่อยู่ตรงนี้เนาะแผ่นสุดท้าย ที่เราเจอเดี๋ยวอีกนิดนึงนะเราออกไปสำรวจบริเวณตรงนี้สักหน่อยนะใน อี พี หน้านะครับแล้วก็อาจจะเดิน ย้อนนะครับมาทางนี้หน่อยแล้วก็ออก เข้าไปที่จุดที่เราสู้กับชนป่าเมื่อเมื่อเมื่อ อี พี นี้ครับ ก็สำรวจต่อไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ